ลืมบอกราคาไป 125 3 คันนี้ราคาเดียวนะทุกคน 20,000 สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวเวฟ125 ร้านช่างกิจนะทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ 3 คันนะที่ยังไม่ได้ขายนะเวฟ125ทำไมขายยากจังนะทุกคน เวฟ100หมดเกลี้ยงเลยนะทุกคนทำไม่ทันนะแต่ 125 เนี่ยยากหน่อยนะ <laughs> ยากหน่อยอาจจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะหรือว่าราคาที่สูงหรือว่าพื้นที่ที่ช่างกิจอยู่เนี่ยอาจจะ มีราคาซื้อขายกันที่ โอ้ตรงนี้เป็นรอยฮะเอ้ยพี่น้อง มีราคาซื้อขายกันอาจจะสูงหน่อยนะทุกคนก็ ไม่แน่ใจนะแต่ช่างกิจขายราคานี้ก็เหลือกำไรนิดหน่อยนะเดี๋ยวจะพามารีวิวว่างานที่ร้านช่างกิจนี่เป็นยังไงนะทุกคนแล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ทั้งหมดนี้3คันเป็น เจ้าตัว R 2 คันแล้วก็ตัว S คันหนึ่งนะครับทุกคันมีเอกสารครบนะภาษีพรบขาดไม่เกินนะครับภาษี68 69ทั้ง3คันเลยนะครับสามารถ ต่อพรบและโอนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเจ้าตัวสีเทาก่อน สีเทาจริงๆสีเทาช่างกิจได้มา4คันแต่ว่าขายไปแล้วแหละ2คันก็เหลืออยู่2คันก็มาจับ ปรับแต่งสภาพใหม่นะทุกคนเครื่องเป็นเครื่องเดิมนะช่างกิจ ทำเครื่องให้ใหม่นะเป็นเพราะว่าตอนแรก ก็จะมีลูกค้ามาเอาเลยแหละ <laughs> แต่มันควันนะทุกคนช่างกิจรถมือสองนี่บอกเลยนะทุกคนถ้าจะซื้อรถมือสองนะ ช่างกิจว่าให้เลือกคันที่เพิ่งทำเครื่องเสร็จใหม่ๆจะดีกว่านะทุกคนเพราะว่า รถก่อนที่มันจะมาถึงช่างกิจเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันผ่านศึกผ่านอะไรมาบ้างนะแต่มันมาถึงช่างกิจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วช่างกิจจะทำเครื่องใหม่นะเครื่องเดิมเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ลูกค้าบางคนก็ตามหาเครื่องเดิมนะไอ้นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคนแต่ทุกคันนะเป็นเครื่องเดิมนะครับไม่ใช่เครื่องซิ่งนะเป็นเครื่องเดิมถ้ามันควันมันดังเนี่ยก็ทำให้ใหม่นะครับตอนนี้ทำให้ใหม่ทุกคันเลยนะก็สามารถ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะจบงาน เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะช่างกิจก็มีการเก็บสภาพใหม่เรื่องของล้อดุมนะทุกคนแล้วก็ใส่พวกโช้คพวกชุดสีคันนี้ชุดสีใหม่รอบคันนะทำเป็นบางจุดนะทุกคนไม่ใช่ว่าใหม่หมดรอบคันนะก็ทำเป็นบางจุดนะเอาอุปกรณ์ให้มันครบพอประมาณนะครับก็จะประมาณนี้นะมีกระจกนะครอบโซ่สามารถ ต่อภาษี ซื้อพรบได้นะขับขี่ได้ทั่วไปนะครับเป็นรถใช้งานทั่วไปนะใครที่สนใจอยู่นะราคาเดี๋ยวกักไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับล้อ สีดำนะยังไม่มีเจ้าของนะครับเป็นเจ้าตัว R125 นะครับ อีกคันหนึ่งคันนี้เป็นเจ้าตัว S นะทุกคน S หัวถึก ก็จะประมาณนี้คันนี้ก็ชุดสีใหม่รอบคันเหมือนกันนะเป็นรถเดิมนะครับเอกสารครบคันนี้ได้ภาษี69นะทุกคน ภาษี69เอกสารครบโอนนะก็ถือว่าได้เดิมนะเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับล้อขึ้นให้ใหม่เป็นล้อดำนะทุกคนยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะชุดสีใหม่รอบคันนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะใครที่สนใจนะอยากได้รถไปใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะลองพิจารณาลองตัดสินใจดูนะครับก็จะประมาณนี้นะไม่ได้แบบ บิ้วแบบใหม่ทั้งคันเลยไม่ใช่นะทุกคนช่างกิจยัง <laughs> เอาเฉพาะบางจุดที่ไม่น่าเกลียดนะทุกคนไม่ใช่ทำใหม่รอบคันนะมันไม่ไหวนะเพราะว่า ทุนมันก็เยอะนะแล้วก็ลูกค้าช่างกิจก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะขนาดนั้นนะก็เรื่อยๆนะครับก็จะเน้นเป็นรถเวฟ100ใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับ125ก็ ล็อตนี้ก็มา8คันก็เหลืออยู่ทั้งหมด4คันนะก็ยังไม่ได้ขายออกก็จะเหลืออีกคันนึงอยู่ข้างในนะครับที่3คันนี้ก็พร้อมจัดขายแล้วคันนี้เป็น ตัว S นะครับชุดสีรอบคันนะชุดสีไม่แท้นะทุกคนไม่แท้นะแต่ก็เป็นเกรดทั่วไปที่เขาใส่กันนั่นแหละก็ไม่ใช่ ดีเบอร์อะไรมากมายนะทุกคนก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับเจ้าตัว เวฟ 125S คันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นอีก1คันคันนี้เป็น ตัว R สีเทาดำล้อสีน้ำเงินนะทุกคนตัวนี้ก็ทำเครื่องใหม่เหมือนกันช่างกิจทำเครื่องใหม่ เครื่องมันควันหน่อยนะทุกคนไม่ดังแต่ควันนะก็เลยจัดทำใหม่เลยให้มันจบไปเลยนะให้ลูกค้าซื้อไปเนี่ยขับใช้งานได้อย่างเดียวนะครับขับใช้เติมมันขี่อย่างเดียวเลยไม่ต้องไปซ่อมอะไรอีกมากมายนะครับคันนี้ก็เอกสารครบโอนนะ บางจุดเปลี่ยนให้ใหม่ล้อหน้าหลังยางหน้าหลังแล้วก็ จุดสีบางจุดนะทุกคนก็ทำให้ใหม่ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็นตัวบางโซ่ตัวบนนะทุกคนจะไม่มีตัวล่างนะครับก็สวยงามนะเป็นทรงเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะบิ้วให้มันเป็นทรงเองเป็นรถซิ่งอะไรนะทุกคนก็เน้นเป็นรถเดิมนะครับใครที่สนใจอยู่นะใครที่ตามหาอยู่ สำหรับเจ้าตัว125นะเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดู เรื่องของเรือนไมล์นะ ก็จะประมาณนี้ กุญแจตัวนี้เป็นตัวกุญแจนิรภัยกุญแจใหญ่ตัวนี้กุญแจเดิม2ดอกยังอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะสีเทาดำนะกุญแจเดิม2ดอกยังอยู่ สวยๆแบบนี้เลยมันก็จะตัดกันในเรื่องของล้อกับตัวสติกเกอร์บางจุดนะมันจะมีสีน้ำเงินมันก็ตัดจริงๆโช้คช่างกิจสั่งเป็นสีน้ำเงินมานะแต่มันได้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะมันก็เลยไม่ค่อยจะเข้ากันกับล้อเท่าไหร่นะแต่มันก็ยังไปโทนเดียวกันอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ 125R คันนี้นะก็สวยงามนะ เนี่ยดูภาพไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิมนะสวยงามมากสีแดงคันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะทุกคน ถือว่าโอเคนะล้อสีดำใครที่อยากได้ไปปรับแต่งเพิ่มเติมก็สามารถจัดได้นะทุกคนราคา เดี๋ยวบอกท้ายคลิป <laughs> ราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะเดิมๆเลยช่างกิจ ทำให้แบบ เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำ คันนี้น่าจะช่างกิจทำเยอะมาก ก็ชุดสีใหม่รอบคันแล้วก็ล้อหน้าหลังดุมหน้าหลังระบบเบรกโช้คต่างๆทำให้ใหม่นะทุกคนเครื่องทำให้ใหม่นะตะกร้ากุญแจใส่ให้ใหม่เกือบ <laughs> รอบคันนะทุกคนสวยงามมากทำให้มันดูดีที่สุดอ่ะตัวนี้ก็ใส่ใหม่แท้ด้วย แท้เกือบทั้งคันแต่ไม่แท้ชุดสีตัวนี้ก็แท้ ตัวนี้ก็แท้นี่ก็แท้ นี่ก็แท้นี่ก็แท้ กระจกตะกร้าก็ใส่เป็นตัวหนาให้ ตัวหนาให้ก็จะประมาณนี้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ยางใส่เป็นยางลายตรงให้ด้านหน้าและหลังก็เป็นตัวลายเม็ดข้าวโพดนะครับทั้ง3คันเลยเป็นยางลายเดียวกันนะครับเนี่ย ใครที่อยากได้ที่ซื้อไปใช้งานแบบจบๆนะครับเติมมันขี่อย่างเดียวนะเอกสารครบ เน้นว่าเป็นรถที่เอกสารครบโอนนะทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นรถที่ ไม่มีเอกสารนะจะบิวคันนึงเนี่ยทำคันนึงจะซื้อเข้าเนี่ยช่างกิจต้องดูเอกสารก่อนนะถ้าไม่มีเอกสารเนี่ยช่างกิจไม่เอาเข้าเลยนะทั้งเป็นเวฟ100ทั้ง125นะ เน้นย้ำว่าเป็นรถที่มีเอกสารครบนะครับแต่ภาษีขาดเกินก็เอาว่ากันไปอย่างนะแต่ เน้นให้มีเล่มมีเอกสารนะครับช่างกิจถึงซื้อเข้านะครับสำหรับรถที่ร้านช่างกิจนะอัปเดตที่ร้านก็ประมาณนี้นะทุกคน งานตอนนี้ เวฟร้อยหมดแล้ว เวฟร้อยหมดแล้วเหลือเฉพาะที่เข้ามาใหม่ที่กำลังเริ่มขึ้นนะครับก็มีอยู่3 4 5 คันที่เป็นเวฟร้อยนะก็จะประมาณนี้ส่วนที่ทำเสร็จไปนะทุกคน ขายหมดแล้วเกลี้ยงแล้วก็เหลือตอนนี้จอดพร้อมหน้าร้านก็มีอยู่3คันก็คือเจ้าตัว125 3คันนะครับส่วนเวฟร้อยเดี๋ยวช่างกิจจะไล่เก็บอีกครั้งหนึ่งนะมีทั้งหมด5คันนะที่รอคิวอยู่ตอนนี้ก็จะ จัด5คันนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนเพราะว่า หน้าร้านไม่มีรถขายแล้ว ไม่ <laughs> มีรถขายแล้วเดี๋ยวถ้าช่างกิจทำเสร็จนะเดี๋ยวช่างกิจจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่า ความสวยงามเป็นยังไงแล้วก็มีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพามาดูคร่าวๆก่อนคันนี้ก็เป็นรถเดิมนะช่างกิจยังไม่เช็คนะครับ ยังไม่ได้เช็คคือรถต้องบอกว่า บางทีเนี่ยนะ อยู่กับช่างกิจนะเพราะว่า เอารถมาเนี่ยเครื่องแน่นเปี้ยนะทุกคนเพราะมันเป็นรถเดิมนะบางคันช่างกิจก็ไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำเครื่องแต่มันอยู่กับมันเครื่องมันแน่นนะมันไม่ควันนะแต่พอไปอยู่กับลูกค้าวันสองวันควันอันนี้ก็ทำใจลำบากนะทุกคนมันเป็นรถมือสองก็ ยังไงล่ะ ช่างกิจพยายามที่จะเช็คให้ชัวร์ที่สุดนะทุกคนเช็คให้ชัวร์ที่สุดนะแต่เอาหลักๆก็คือเครื่องนะส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ หาว่ากันไปตามเนื้อผ้าเป็นรถมาสภาพแบบนี้เลย สภาพแบบนี้เลย เคอะแบบนี้เลยนะทุกคนดูเครื่อง ดูเนี่ยสภาพเดี๋ยวช่างกิจต้องมาไล่เก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ก็ มาสภาพแบบนี้เลยเลอะๆแบบนี้เลยถามว่าถ้าสภาพแบบนี้ลูกค้ากล้าซื้อไหม10,000 กว่าบาท <laughs> ไม่กล้าซื้อนะแต่ช่างกิจซื้อมา10,000 กว่าบาทนะก็ มันมีราคาที่ไม่รู้ว่าบางคนเขาก็ได้ถูกนะแต่ช่างกิจได้มาส่วนมากก็จะมีราคาที่แพงทั้งนั้น <laughs> ก็มาขายกำไร นิดหน่อยนะหน้าร้านก็กำไรบวกประมาณ1,000 1,000 กว่าบาทประมาณนี้แหละช่างกิจทำเสร็จก็ได้ค่าแรงให้ลูกค้าไปใช้งานนะก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับสำหรับการทำรถร้านช่างกิจนะใครที่สนใจนะติดตามไปเลยเดี๋ยวช่างกิจทำเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าตัวเวฟร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนใครที่ อยากได้125นะ125ลืมบอกไปลืมบอกราคาไป125 3คันนี้ราคาเดียวนะทุกคน 28,900 บาทนะเอกสารครบโอนนะภาษีขาดไม่เกินนะครับสามารถ ต่อภาษีพรบแล้วก็โอนได้เลยนะครับทั้ง3คันเลยนะราคา 28,900 นะครับ เอกสารครบทุกคันนะครับสำหรับ 125R มีเลือก 3 คันนี้นะ ใครที่สนใจมาเลยนะครับที่ร้านช่างกิจนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ